สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเสกฟู้ดค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำวุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอมค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำวุ้นกะทินะคะ ก็จะใช้กะทิอยู่ที่ 600 ml ค่ะ ตามด้วยผงวุ้น 2 ช้อนชาครึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ส่วนของวุ้นมะพร้าวนะคะ เราก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมนะคะ อยู่ที่ 350 ml ผงวุ้นค่ะ 1 ช้อนชาครึ่ง เราก็จะพักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำวุ้นกะทินะคะ มาตั้งเตาได้เลยค่ะ ต้มให้ผงวุ้นละลายค่ะ ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อผงวุ้นของเราละลายดีแล้วนะคะ จนไม่เป็นเม็ดทรายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ 120 กรัม แล้วก็ตามด้วยนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้น้ำตาลแล้วก็เกลือละลายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งวุ้นนะคะ เป็น2ส่วนค่ะ แล้วก็จะเทไว้นะคะ ประมาณ 300 ml ค่ะ เราจะทำเป็นชั้นแรกก่อนนะคะ เราก็จะใช้ถาดค่ะ 7x9 นิ้วนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้วุ้นเซตตัวประมาณสัก 10 นาทีนะคะ อันนี้เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาวุ้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มาตั้งเตาได้เลยค่ะ ต้มให้ผงวุ้นละลายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทราย 70 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ใส่ลงไปปริมาณตามชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดเตาได้เลยนะคะ ตอนนี้วุ้นกะทิที่เราพักไว้นะคะ ก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำวุ้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ให้ทั่วๆถาดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักวุ้นให้เซตตัวประมาณ 10 นาที ส่วนวุ้นกะทิที่เหลือนะคะ เราก็มาตั้งเตานะคะ อุ่นให้วุ้นนะคะ มีความร้อนก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำวุ้นกะทินะคะ มาใส่ได้เลยค่ะ เป็นชั้นที่3นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ค่ะประมาณ2ชั่วโมงค่ะ พอเราพักวุ้นนะคะ จนเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็นำวุ้นนะคะมาตัดนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ขนาดตามต้องการเลยค่ะ แล้วก็จะแซะนะคะ เอาวุ้นออกจากถาดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่จานนะคะ แล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ อันนี้เราก็จะได้วุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอมของเราที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ทำกินเองง่ายๆค่ะ สูตรนี้นะคะ วุ้นของเราก็จะไม่คายน้ำค่ะ รสชาติหอมหวานเย็นชื่นใจเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ